ก็อย่างที่ทราบนะครับละครเวทีเรื่องนี้เป็นละครเวทีที่พูดถึงชีวิตคู่นะครับจนมาเป็นครอบครัวนะฮะจากนั้นก็มีทายาทต่อมานะครับแล้วก็หลายๆฉากเนี่ย บอกได้เลยนะครับว่าตรงกับนักแสดงทุกคนครับ
อืม
จริงค่ะ
เราจะได้ให้ทุกท่านได้เล่าให้เราฟังด้วยนะครับว่า สิบเอ็ด ฉากนี้มีฉากไหนที่ตรงกับหลายๆคนบ้างตรงนี้ นะฮะเริ่มจากคนไหนดี คนแรกนี่เอ่อ พี่นกก่อนดีกว่า
อืม
ฉากแรกเนี่ยก็ตรงเพราะว่าอยู่ในยุคที่เที่ยวพาเลสอยู่แล้วก็จะจำได้ว่าเออเขาเต้นยังไงบรรยากาศอะไรของมันเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็จำได้
ครับผม
ฉากต่อมาก็แต่งงานก็ไม่นานเพราะว่าหนีตามเขาไปไม่ได้แต่งงาน
รูปลง
ไม่มีฉากแต่งงาน
ครับผม
ในชีวิตจริง
ครับ
ก็แต่ว่าชีวิตครอบครัวใกล้เคียงเพราะว่าเราผ่านช่วงเวลาตรงนั้นมาแล้วลูกตอนนี้ยี่สิบแล้วมันก็ผ่านช่วงเวลาที่ต้องเลี้ยงลูกอะไรเหนื่อยวุ่นวายปัญหาอะไรเงี้ยมันก็ผู้หญิงมันจะมีความเหนื่อยความรับผิดชอบมากกว่า
ครับ ครับผม
ก็ก็จะมีแบบ สามารถถ่ายทอดตรงนี้ได้ว่าเออมันมันเหนื่อยยังไงมันอะไรยังไงทำไมแบบว่า ไม่ค่อยกลับบ้านทำไมแบบหายไปอะไรเงี้ยลูกไม่สบายรู้เรื่องแบบแบบฉันทำอะไรเยอะแยะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็ก็มีนึกบรรยากาศตรงนั้นออก
วันนี้ใบเตยก็ไม่สบายอีก คุณเคยสนใจบ้างไหม
เวลาลูกป่วยผมก็เคยพาไปโรงพยาบาลนะลูกตื่นขึ้นมาตอนดึกๆอ่ะผมก็ต้องตื่นขึ้นมากล่อมทำไมคุณจะหาผมไม่สนใจได้ยังไงอ่ะผมต้องทำงานนะ
ก็ทำงานให้มันน้อยๆลงหน่อยสิจะได้มีเวลาช่วยกันเลี้ยงลูกไง
นี่ผมต้องหาเลี้ยงครอบครัวนะ ใครเลยที่อยากไปเที่ยวรอบโลกอ่ะ
ถามจริงๆเหอะตกลงจะเป็นแค่ที่ระบายความเหนื่อยของคุณเท่านั้นใช่ไหม
มันไม่ใช่การระบายความเหนื่อยมันการระบายความรักอ่ะ
แล้วคุณไม่ถามใช่ไหมหรือว่าฉันต้องการหรือเปล่าอ่ะ
ผมไม่เคยเห็นคุณต้องการเลยอ่ะ
ก็เวลาที่ฉันต้องการคุณไม่เคยอยู่เลยไง
เวลาคุณเขียนใส่สมุดคิวผมเลยสิผมไม่ได้กลับมาบ้านตามเวลาที่คุณต้องการอ่ะ
พี่ตีฮะพี่ตี
เอาพี่ตี
ตีตรงอะไรกับเขาไหมฮะในฉาก สิบเอ็ด ฉากนี้มีฉากไหนที่เรารู้สึกว่า
ผมรู้มาพี่ตีเนี่ยมีฉากหนึ่งที่ ที่ตรงกับชีวิตพี่ตี
ฉากไหนครับ
ฉากที่พี่ตีเนี่ยกลับมาที่บ้านแล้ว เมียไม่ให้สมแคส
อ๋อมันมีในละนี่ในละครที่เขาก็มี
ครับสมแคส
ละครที่เขาก็มีครับใช่ใช่พอผมผมดูบทดูบทเขาอย่างนี้นะ
แย่งกันอยู่นะฮะ
ผมคิดถึงตัวเราเออเฮ้ย
แล้วตรง
จริงว่าแบบนี้ว่ะแล้วเราก็รู้ว่าที่ผู้หญิงเขาเขาเหนื่อยนะเขาเหนื่อยแล้วเราไม่รู้ไงว่าเขาเหนื่อยเขาไม่ได้มาบอกเรานี่อะไรเราเนี่ยเดี๋ยวต้องเลี้ยงลูกต้องดูแลต้องทำทำนู่นทำนี้เขาไม่ได้มาบอกเราเขาบอกว่าเหนื่อยเหนื่อยแค่นั้นเองแล้วเราก็มีความต้องการ
นี่ก็เป็นหนึ่งฉากที่เราจะได้เห็นในในละครเวทีเรื่องนี้ที่ต้องติดตามกันว่าสนุกสนานแค่ไหนหรือว่าสุดท้ายกลายเป็นปัญหาแค่ไหน
พี่เหมียวพี่เหมียว
เดี๋ยวพี่เหมียวไม่ใช่มีพี่เหมียวมี พี่มีมีแต่ว่าเป็นเรื่องที่ค่อนข้างหนัก เพราะว่าเป็นเรื่อง
ถึงยอมพี่ยอม
ไม่ใช่อย่างนั้นพี่ มีฉากหนึ่งที่ผมคิดว่าพี่เนี่ยก็คงผ่านชีวิตอย่างนี้มาแล้ว
ครับ
ถูกไหม
สำหรับพี่
โอ้โหเปิดหัวเปิดหัวมาใหญ่ขนาดนี้พี่เนี่ย
ตรงกับเรามีไหมฮะหนึ่งฉาก
มีตรงเยอะเลย คือถ้าไม่ตรงก็คือเคยเห็น อย่างฉากที่เขาทะเลาะกันเนี่ย <coughs> ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์คือฉากที่สองที่ผัวเมียทะเลาะกันเราแบบว่า เราเคยเป็นอย่างเงี้ย
เราเคยทะเลาะอย่างนี้
เป็นอย่างเงี้ยแล้วก็เออเป็นอย่างเงี้ยทะเลาะกันแล้วไม่ไม่มีใครฟังใคร ไม่มีใครยอมใคร ต่างคนต่างถูก ตอนนั้น ถ้าเราดูจากคนนอกเราบอกเฮ้ย มันอย่าทะเลาะกันอย่างนี้เลย มันจบไม่สวยนะเว้ยแต่ตอนนั้นถ้าเราอยู่ในเหตุการณ์นั้นนะยังไงฉันก็ต้องชนะ แล้วก็โอ้โหกูเข้าใจแล้ว กูทำไมกูพลาด มันไม่มีทางหรอกที่ที่ที่เราจะอยู่ด้วยกันด้วยความแรงหรือว่าจะเป็นฝ่ายถูกตลอดเวลาใช่ไหมแต่ว่ามันก็ต้องทั้งสองฝ่ายแต่ตอนนั้นคือพี่แบบฉันต้องถูกอะถ้าเธอไม่รักฉันแบบนี้ก็แสดงว่าเธอไม่รักฉันเหมือนของพี่ถ้าไม่ถ้าไม่ใช่อย่างนี้แสดงว่าเธอไม่รักเพราะฉะนั้นไปคือไม่ได้คิดว่าทำยังไงถึงจะอยู่กันได้ คิดแต่ว่าทำไงเลิกเออ
พี่ฝากถามพี่เต้หน่อยดิ
อืมแล้วพี่เต้ฮะ
ดูเขาเศร้าๆดู
พี่เต้มี
ก็เจอ
มีมุมไหนที่ตรงกับเราบ้างเนื้อ
คือตอนดูนกกับกบเล่นแล้วนี่จะมาแบบผมเลย
เหมือนผมเลยอะฉากไหนครับ
ผมไม่รู้ผมว่าภรรยาผมอะเอมเอมเลยอะ
พี่มีภรรยาแล้วเหรอครับพี่
ลูกเล็กด้วยคนนี้ลูกเล็กลูกเล็ก
ปวดหัวปวดหัว
ผมเริ่มปวดหัวพิธีกรพี่แล้วเนี่ยพิธีกรพี่คนนี้เนี่ย
ภรรยาดูอยู่
ยังไงพี่ยังไงครับ
คือ
ตรงไหนที่แบบว่า
เป็นตัวแทนของผู้หญิงมั้งผม
เหมือนผมเลยเหมือนผมเลย
จริงๆตัวเอมเนี่ยผมว่า ตอนแรกผมไม่ก็ยังไม่ค่อยเข้าใจเขาผมคิดว่าเป็นเพราะว่า อายุผมมีช่วง
ไม่เข้าใจเขาหมายถึงว่าไม่เข้าใจ
บางบางเรื่องบางราวที่คุย
ภรรยาที่บ้านตอนนี้ใช่ไหม
ก็อาจจะไม่เข้าใจกัน
ทำไมเขาถึงหงุดหงิดทำไมเขาถึง
เออทำไมบางเรื่องบางราวเอ๊ะทำไม บางเรื่องคุยกัน
ฟังเรื่องราวนี้เป็นมันคือคำตอบ
เข้าใจเป็นคนละทางอ่ะ
ครับ
แต่พอมามาอ่านเรื่องนี้เออใช่ที่ผมผมก็ร้องไห้ตั้งแต่ตั้งแต่อ่านบทกันแล้วนะใช่ไหมพออ่านบทก็ร้องไห้
บางทีมันเหมือนกระจกอะค่ะเราเวลาเรามีปัญหาเราก็จะมองในมุมของเรานะแต่ว่าเวลาที่เราได้เห็นคนอื่นที่ก็มีปัญหาอย่างนี้เหมือนกันแล้วเราเริ่มรู้สึก อ๋อมันเป็นอย่างนี้เหรอ
ผมว่าเข้าใจนะมันทำให้เข้าใจมากขึ้น
มันสะท้อนมันสะท้อนมา
โอ้โหแล้วอย่างนี้คนดูมาดูยิ่ง ได้ข้อคิดอะไรเยอะแยะเลยครับ
เยอะเยอะมาก
เยอะไปแล้วก็สะดุ้งไปแล้วอุ้ยอันนี้ตรงกับกู อันนี้ใช่ต้องเป็นอย่างนี้ครับ
มีทั้งมุมสุขมุม
โอ้ยทั้งสนุก
ประทับใจมีทั้งซึ้งมีทั้งฉากทะเลาะกันอย่างนี้มีในบ้านใครมีหมดเลยใช่ไหมฮะ
เครื่องปรุงก๋วยเตี๋ยวอะเปรี้ยวหวานมันเผ็ดมีครบหมด
อืม
แล้วหรือหรือเด็กมาดูเนี่ยก็จะได้จำไปว่าเฮ้ยโตขึ้นอย่าทำแบบนี้นะอย่าทำแบบนี้นะ
เอ้ยแล้วเดี๋ยวอย่างน้อยอลินเนี่ย จะกลัวไหมฮะมาดูอย่างนี้เสร็จวายไม่อยากมีคู่แล้วอ่ะไม่อยากมีคู่ไม่อยากไม่อยากมีชีวิตคู่เลยอย่างเงี้ย
แล้วจะคิดไปแบบพี่แท่งอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่รู้อย่างผมมาดูอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่เอาแล้วกลัวการมีคู่ไปเลยจะกลัว
ไม่หรอกผมว่ามัน
มีมีแล้วเราจะได้แก้ไขดูนี่แล้วไปแก้ไข
มันจะเห็นปัญหาไง
มาดูมาดูแล้วก็ใช้ใช้ให้เป็นประโยชน์
เราว่าดูแล้วอยากจะมีคู่นะเรื่องนี้เพราะว่าการมีคู่มันคือ มันคือการ เป็นเพื่อนกันพึ่งพิงอาศัยกันเพราะต่างคนต่างก็ ต้องพึ่งกันและกันอ่ะไม่ไม่ได้พึ่งแบบทางด้านการเงินหรือว่า ขาเป๋ข้างหนึ่งอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ไหมเข้าใจโอเค
ความรู้สึก
กลัวกลัวกลัวน้องครับดังนั้นพี่ว่าดูเรื่องนี้แล้วอยากจะมีคู่แล้วอยากจะรักษาเนื้อคู่แบบไอ้คนเป็นคู่ของเราให้ดีๆเพราะมันอะไรมันก็เปลี่ยนได้ภายในตื่นขึ้นมาทุกอย่างเปลี่ยนไปหมดเลยนะแล้วจะเสียดาย
แต่ตอนที่เป็นคู่กันอย่าลืมนะครับว่าเขาคือคนที่เราสนิทที่สุดในชีวิตนะ
แล้วมีฉากไหนมีฉากไหนที่ที่ตรงกับชีวิตแอลินบ้างอันนี้ทุกคนเนี่ยเขาจะมีฉากของเขาละมีฉากไหนฮะที่เรารู้สึกว่าสิบเอ็ดฉากอุ้ยฉากนี้โอ้โหชีวิตแอลินเลย
ส่วนมากจะเป็นคือโดยบทแล้วนะคะคิดว่าทุกอย่างของใบเตยเนี่ยมันโดนแอมมากคือเจอมาหมดแล้วนั่งฟังคุณพ่อคุณแม่ทะเลาะทะเลาะกันผ่านเวลาที่คุณพ่อคุณแม่หย่าจนจนใช่มันได้ยินมันคือเหมือนนั่งฟังคือมันแบบเออทุกอย่างเลยค่ะแค่ต้องดูต้องดูไปอีกต้องดูจนจบเรื่องอีกจะรู้ว่ามันคือชีวิตแอร์เลย
มีมีฉากไหนที่ตรงกับเรามีไหมจำได้ไหม
ยังไม่อยากเฉลยอะค่ะ
จริงเหรอฮะ
ยังไม่อยากเฉลยเพราะมัน
อ้าวนะฮะมีฉากที่มันสำคัญนะฮะ
มัน
มันเป็นฉากสำคัญ
องค์สองเนี่ยอาถือว่ามันทุกคือในตั้งแต่แอร์มีบทบาทเข้ามาในเรื่องเนี่ยคือทุกอย่างเลยอะแทบจะทุกอย่างเลย
ฉากไหนที่แบบเห็นแล้วร้องไห้เลย
ฉากสุดท้าย
โอ้โห ไม่ตอบแน่ๆ
จะพูดยังไงอะ
สุดท้าย
สุดท้ายไม่ต้องบิ้วไม่ต้องมีการบิ้ว
ถามยังไงก็ไม่ตอบหรอกว่ามันเป็นอะไร
โอ้โหมันเดาไม่ออก
นี่มันคือ
เดาไม่ออก
มันห่างกันประมาณสิบปีสิบปีสิบปีหมดนะมันจะเป็นช่วงอายุ
อ๋อเลยฮะ
สองปี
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 ไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยน้อยน้อยคือเฉพาะช่วงแรกนั้นที่จะสั้นหน่อยตอนนั้นจะแบบ
สี่ปี
เอาวิธีเล่าเรื่องของ
ใช่สิบเอ็ดฉากไม่ได้ตั้งมาเก๋ๆไม่ใช่หวยไม่ใช่เลขท้ายสองตัวมีความหมาย
ใช่แต่ออกแน่ๆ
เอ้า
หนึ่งหนึ่งเนี่ย
ไม่แล้วแล้วแล้วอย่างแอรีนเองเออรู้สึกแบบได้เล่นละครเวทีกับรุ่นใหญ่ขนาดนี้นี่ถือเป็นครั้งแรกด้วยไหม
ครั้งแรกค่ะ
แล้วตกใจไหมหรือว่ารู้สึกยังไงบ้าง
ตอนแรกไม่เชื่อว่าแอร์ได้เล่นคือแบบมันเกี่ยวอะไรอ่ะมันเล่น
ได้ได้เล่นกับนักแสดงที่อายุ
พอเขาเข้าใจแล้ว
อายุงานเยอะขนาดนี้
มันจะต่างกันตรงไหน
ติดติดกัน
เราหยุดหายใจทำไม
ตอนแรกตกใจไม่เชื่อ
ตกใจไม่เชื่อแบบพี่บอยล้อเล่นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็ตื่นเต้นมากก็กลัวว่าจะเป็นตอนแรกก็กลัวว่าจะเล่นไม่ได้ส่งอารมณ์ไม่ถูกหรือเป็นตัวถ่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะเราก็เพิ่งเล่นละครเป็นเรื่องเดียวเอง
เป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะสนุกสนุกมากค่ะ
เอาทีนี้การันตีหน่อยดิเป็นไงลูกสาว
อุ้ยเล่นดี
เหรอ
คือแรกแรกแรกๆอาจจะ
ติดติดบทร้ายมาหน่อยนะ
อ๋อเลยฮะแก้วร้องเพลงมาเหรอมาเองเหรอมาถึงจะเอาตาโตเหรอ
อ๋อนี่คือเรื่องนี้เขาเปลี่ยนเลยเปลี่ยนมาเป็นแบบ
ก็เป็นเด็กปกติ
เออนิสัยใจคอเป็นคนยังไงชื่ออะไรนะฮะในเรื่อง
ชื่อใบเตย